รัฐประหาร 20 ตุลาคม 2520 เป็นการทำรัฐประหารโดยไม่เสียเลือดเนื้อ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันพฤหัสบดีที่ 20 ตุลาคม 2520 โดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่ อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดและหัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน ได้ทำรัฐประหารล้มรัฐบาลนายธานินทร์ไกรวิเชียรเนื่องจากเห็นว่าไม่สามารถบริหารงาน และไม่อาจแก้ปัญหาสำคัญในการบริหารประเทศให้ราบรื่น และปฏิบัติภารกิจได้อย่างบรรลุเป้าหมายของคณะรัฐประหาร ทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองและอุตสาหกรรม ที่สำคัญคือฉุดรั้งการปกครองในระยะเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตย ที่มาและสาเหตุของการรัฐประหารพ.ศ. 2520 นี้สืบเนื่องมาจากช่วงเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519 ในสมัยรัฐบาลของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชที่มีการใช้กำลังปราบปรามนักศึกษาและประชาชนในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และในวันเดียวกันนั้นทางคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินซึ่งมีพลเรือเอกสงัดชลออยู่เป็นหัวหน้า จึงเข้ามายึดอำนาจการปกครองล้มรัฐบาลและล้มล้างรัฐธรรมนูญ